พันธ์เนี่ยอยากให้คุณวรวีเป็นนายกต่อหรือจะให้คนอื่นมาเป็นนายกต่อเนี่ย
แต่คำว่าทางที่ดีคำว่าถ้า มันมันมันถอยหลังลงก็ต้อง มันต้องเปลี่ยนใหม่ครับผมคือว่าให้คนอื่นมา
มันต้องเปลี่ยนใหม่อ่าครับ
มาบริหารแทนคงจะดีครับผม
อ๋อแล้วแล้วมันจะเปลี่ยนได้ไหมเนี่ยแต่ว่าอยากให้เปลี่ยนใช่ไหมอยากให้เปลี่ยนใหม่ใช่ไหม
ครับผม
อ่าอ่าเดี๋ยวเราจะช่วยกันลุ้นดูนะว่าจะเปลี่ยนได้หรือไม่ได้ยังไงนะคุณสัมพันธ์ขอบพระคุณนะวันหลังโทรมาใหม่นะคุณสัมพันธ์นะ
ครับผมครับผม
ครับขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะเออก็เป็นแฟนใหม่ๆเหมือนกันนะฮะสำหรับประเด็นที่เราพยายามที่จะอยู่ในวงการฟุตบอลแต่ว่าดูๆแล้วเนี่ยอาจจะหนีการเมืองไม่พ้นเหมือนกันนะครับเราอยู่กับประเด็นที่บอกว่าเอาละนายกลูกหนังนะครับนายกสมาคมลูกหนังคนต่อไปเนี่ยนะครับใครนะครับจะกู้ศรัทธาแฟนบอลได้นะครับหรือจะแก้กู้ได้หรือไม่ได้นะครับอ้าวสามสามสองสี่ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับสามสามสองสี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณประจักษ์
ครับใครเนี่ย
อ๋อผมสมพรกระบี่ครับพี่
อ๋อคุณสมพรกระบี่เออเป็นยังไงมั่ง
พอดีเรื่องนี้ที่จริงผมไม่ค่อยถนัด
ถูกใจไหมเนี่ยถูก ครับ
แต่ว่าวันนี้เห็นพี่ใส่เสื้อสวยจังชุดกันในข้างในอ่ะพี่ผมเลยโทรมา
อ๋อเลย <laughs> ขอบพระคุณนะขอบพระคุณฮะขอบพระคุณใส่แปลเลยวันนี้ใส่เอาใจเลยวันนี้ใส่ใส่เอาใจเลย
ครับรอรอรอมากวันนี้รอ เออวันนี้รอรอมากเลยพี่รอมากเลย
เลยฮะโอ้โหเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกให้แฟนดูหน่อยจะได้รู้ว่าเออ คนที่อยู่ใกล้ตัวนี่หล่อแค่ไหน <laughs> อ่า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 อ้าวเป็นยังไงเรื่องเรื่องสมาคมฟุตบอลในมุมของคุณสมพรเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
ครับครับครับผม ครับมันเป็นแบบนี้คุณ ผมไม่ค่อยถนัดกับพี่ถ้าเรื่องวัวชนเนี่ยผมพอรู้แต่ว่า
อ่า
แต่ว่ามีข้อเสนอนิดเดียว
ครับ
ว่าที่จริงสองปีถ้าว่าไม่ผ่านก็น่าจะเปลี่ยนคนอื่นดูบ้าง
อ่านี่เขามาหกปีแล้วนะเนี่ยสามสมัยแล้วอ่ะ
อืม
อ่าแต่เขาบอกว่าเขามีฝีมือแม่เขาก็ทำงานที่ผ่านมาก็มีผลของผลงานเยอะแยะ
ผมคิดว่าถ้าว่า มันถ้าถ้าดูแบบนี้ผมว่ายิ่งเละอ่ะคุณคุณประจักษ์
อ่า
เพราะว่าถ้าว่าถ้าว่ากีฬานี้ถ้าว่าเหมือนกับรัฐบาลกับฝ่ายค้านอยู่ตอนนี้มันก็ไปไม่รอดหรอกคุณประจักษ์
โอ้นี่นี่มันกำลังใกล้แล้วเนี่ย
เพราะกีฬานี้มันต้องฮึกเหิม
อ่า
การที่เราจะเป็นกีฬาได้เป็นวอลเลย์บอลเห็นไหมคุณประจักษ์ตอนนี้คนไทยฮึกเหิมมากเลยอ่ะ
ครับอืมอืมอืมอันนี้เป็นแบบอย่างเลยเป็นแบบอย่างเลยอ่า
อ่าไม่ว่าคุณจะเป็นอะไรแต่ว่าตอนนี้คือได้ใจของคนคนทั้งประเทศอ่ะแต่ต้องเป็นแบบนี้ฟุตบอลก็ต้องเป็นแบบนี้
อ๋ออ๋ออ๋อ
นะนี่ก็ผมแนะนำแค่นี้คุณประจักษ์เพราะผมไม่แนะนำเยอะ
ครับครับ อืมอืมอืมอ่าขอบพระคุณครับคุณสมพรครับขอบพระคุณนะ
ครับ ครับสวัสดีครับคุณประจักษ์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอ้าวมาเร็วไปเร็วเคลมเร็วนะครับคุณสมพรจุดประสงค์หลักแกจะโทรมาชมเสื้อผม <laughs> ขอบพระคุณนะแฟนพันธุ์แท้กันมาเนี่ยนะครับอ่ะมีสายเข้ามานะครับห้าแปดเก้าสี่ครับสวัสดีครับห้าแปดเก้าสี่ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับใครครับ ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
อ๋อชื่ออรุณครับ
อ่าโทรมาจากจากที่ไหนฮะ
กาญจนบุรีครับ
กาญจนบุรีนะเอ้าคุยกับผมทางโทรศัพท์นะต้องเดินออกมาจากห้องที่เปิดทีวีนะคือไม่ต้องปิดทีวีก็ได้เดินออกมาคนละห้องเลย
ขอผม
หรือเดินออกมาจากบ้านเลยอ่าอ่าเดินออกมาจากบ้านแล้วก็คุยกับผมทางโทรศัพท์นะเดี๋ยวคนที่อยู่หน้าจอก็จะยินเสียงปกติฮะ
อ๋ออยู่คนละห้องอะ ครับ
อืมอ่าเดินออกมายังฮะ
ครับ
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 ออกมาแล้วใช่ไหม เอาคิดว่า
ครับ
ผลการเลือกตั้งนายกสมาคมที่ออกมาวานเนี่ยวันนี้ทางกกตยังไม่รับรองนะ มันจะทำให้การเมืองไอฟุตบอลบ้านเรามันจะเป็นที่หวังของประชาชนได้ไหมที่อยากจะเห็นแชมป์ซีกงซีเกมรออยู่ที่เมียนมาเนี่ย
ผมว่า เกี่ยวกับเรื่องนายกการเลือกตั้งนายกนะครับมันก็ไปตามแผนอยู่แล้วครับว่ามันต้องออกมารูปนี้อยู่แล้วครับ
อืม อ๋อมันต้องออกมาอยู่แบบนี้อยู่แล้ว
ใช่ครับ
ครับมันมันแต่ว่าในมุมของเราเนี่ยเราคิดว่ามันควรจะเปลี่ยนตัวไหมเปลี่ยนตัวคนเปลี่ยนคณะกรรมการเปลี่ยนให้คนอื่นมาลองทำงานดูบ้างหรือว่าคนเดิมเนี่ยสานต่อไปเดี๋ยวอีกสมัยสองสมัยมันก็น่าจะดีขึ้น
แต่ที่ ผมว่าจริงๆแล้วนะครับมันต้องพัฒนาทั้งหมดนะครับแม้กระทั่งกรรมการผู้เล่น
อืม
สโมสรอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ คือต้องพัฒนาทั้งหมดเลยองค์ประกอบปัจจัยทั้งหมดเลยไม่ใช่เฉพาะมาพัฒนานายกมาจับผิดนายกสมาคมคนเดียว
ครับอย่าง ใช่ครับคนคนเดียวไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้อยู่แล้วครับ
อืมอืม ครับครับคิดว่าการคิดว่าฟุตบอลบ้านเรามันมีการเมืองเข้าไปยุ่งเกี่ยวไหม
ครับ ผมว่าเยอะครับ
เยอะเลยเหรอฮะ
ครับผม
เออแล้วแล้วตราบใดที่การเมืองเข้าไปยุ่งเนี่ยมันจะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นได้ไหมเนี่ยหรือมันต้องอยู่อย่างนี้แหละ
ผมว่าไม่ดีขึ้นอย่างกรณีเล่นทีมชาติเนี่ยนะครับ
ครับครับ
ใครๆก็ไม่อยากเล่นเพราะว่าเล่นปีนี้ก็ได้เงินเดือนปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับนักกีฬาทุกคนก็ไม่มีใครอยากเล่นอยู่แล้วครับ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ ครับคือใจจริงก็อยากจะเล่นอยู่แต่ว่าเล่นแล้วเนี่ยกว่าจะได้เงินเดือนคือปีหน้าเขาได้เงินเดือน
ใช่ครับ
เออก็แสดงว่าการบริหารการจัดการในส่วนของสมาคมลูกหนังเองมันก็ต้องเปลี่ยนใหม่ถูกต้องไหมฮะคือไปคนจะได้มาเล่นเล่นทีมชาติมากขึ้นเล่นเสร็จเอาจ่ายค่าตัวเลยเดี๋ยวนั้นเลยไอ้อย่างนี้คนจะมากันตรึมเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ โอ้โหใครๆก็อยากจะเล่นนะครับ
อ๋อนั่นน่ะสิต่างประเทศเขาบอกว่าเล่นทีมชาติเนี่ยเป็นสุดยอดปรารถนาอันดับหนึ่งของนักฟุตบอลอาชีพเลยนะ
ใช่
เออก็คิดดูมาแข่งอยู่อิตาลีมาแข่งอยู่ญี่ปุ่นพอทีมชาติเรียกมาบินกลับทันทีเลยอ่ะอ่ะ
ใช่
เออแต่บ้านเราเนี่ยมันไม่ค่อยอยากจะไปใช่ไหมเพราะเงินเดือนเนาะเงินรายได้กว่าจะได้ปีหน้าใช่ไหม
ใช่ครับ
เออเออเออเอาเอาก็ก็มีเหตุผลนะมีเหตุผลผมว่ามีเหตุผลนะเออเออเออ
อย่างกับ อย่างกับคณะกรรมการ
ครับ
อย่างกรรมกรรมการกับผู้เล่นเงี้ยนะครับอย่างกับผู้เล่นเงี้ย
อืม ครับ
ลงไปเล่นเงี้ยแล้วพอกรรมการตัดสินเงี้ยก็ พอตัดสินผิดพลาดนิดนึงก็ลงเข้าไปทำร้ายคณะกรรมการเงี้ยผมว่ามันไม่ถูกต้อง
อ๋อ เออเรียกได้ว่าแหมพอพอลมบอดจอยปั๊บไม่ตัดสินเข้าข้างเข้าข้างผมมันหรือเป็นใครคุณเป็นใครมาจากไหนใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันถึงต้องพัฒนาทุกส่วนใช่ไหมในมุมในมุมก็คือพัฒนาทั้งไม่ใช่เฉพาะนายกสมาคมอ่าอ่าอ่าเอาล่ะเอาล่ะเข้าใจเข้าใจ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ ใช่ครับผมว่านักเตะอย่างเงี้ยนะต้องแบนตลอดชีวิต
ครับ อืมอืมอืมต้องแบนเลยถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ไม่ไม่สนใจไม่ใส่ใจที่จะมารับใช้ชาตินี่นะ
ไม่เคารพกฎ
แบนตลอดชีวิตไปเลย
ใช่ครับ
อืมอืมเอาล่ะก็น่าสนใจน่าสนใจนะขอบพระคุณนะขอบพระคุณนะครับวันหลังเราคุยกันใหม่นะขอบพระคุณนะครับ
ใช่ครับ ครับผม
ครับอ่ะสวัสดีครับไปที่คุณโตครับคุณโตคุณโตเทพรักษ์ครับสวัสดีครับ พี่พี่โตสวัสดีครับ
ประธานประจักษ์ครับ สวัสดีครับ
อืมเป็นยังไงมั่งวรวีเนี่ยดูจะโดนเยอะเลยคุณโต
คือ
มองดูแล้วมันปัญหาอยู่ที่วรวีจริงหรือเปล่าหรือมันอยู่ที่คนอื่นด้วย
มันมันมันอยู่ที่สมาคมต่างๆด้วยนะครับ
มันอยู่ที่สมาคมด้วยอ่ะ
แต่ว่าถ้า เป็นคุณวรวีต้องรับผิดชอบมากกว่าชาวบ้านครับ
อืม
เพราะว่าอะไร ที่ผมพูดอย่างเงี้ยผมกล้าพูดอย่างนี้เพราะว่าอะไร
ครับ
ประเทศไทย ทีมฟุตบอลชาติไทย
อืม
จากที่เคยอันดับสูงแล้วก็ถอยไปเรื่อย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 อันนี้
ครับ
คือถ้าผู้บริหารหรือตัวใหญ่สุดเนี่ย ที่อยู่สมมติว่าอยู่อันดับสิบแล้วก็ค่อยถอยไปยี่สิบสามสิบสี่สิบเนี่ย
อืม
ปีหรือสองปีอะไรที่เนี่ย ผู้บริหารสูงสุดหรือนายกสมาคมเนี่ยอย่างน้อยต้องพิจารณาตัวเองละ
อืมปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้ใช่ไหมว่าเอาละเนี่ยคุณต้องรับผิดชอบเออ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ไม่ได้
ครับ
เราเราเทียบกับสมัยก่อนตอนผมยังวัยรุ่นอยู่เนี่ยไทยเกาหลีเนี่ย
อืม
ไม่หนีกัน
ครับ
อ่าไทยญี่ปุ่นไม่หนีกัน
อืมอืมอืม
อ่าอย่างเงี้ยตอนนี้อะไรญี่ปุ่นไปบอลโลก
ครับ อืมเกาหลีไปบอลโลกละเออ
เกาหลีไปบอลโลก เออไม่ไม่ต้อง
ของเราเนี่ยไม่ต้องไปบอลโลกอะซีเกมตกรอบแรกมาสองสมัยแล้วอ่าอ่าอ่า
บอลระดับอาเซียน เออนี่ก็ก็นั่นดิ เคยกระทั่งแพ้ลาวอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็เนี่ยเป็นมากี่สิบปีแล้วเนี่ยไม่เคยพัฒนาสี่สี่สมัยแล้วมั้ง
ก็เขาสามสามสามสมัยหกปีอ่า
เที่ยวนี้ด้วย เออ เออนั่นแหละ
อ่าเขาอาจจะขออีกสักสองสมัยนะสองสมัย
อ่ะ สมัยละสองปีสองปีก็หกปี
ใช่ใช่อืมอืม
ครับ ทีมไทยชาติไทยก็ถอยจากฟีฟ่ามาเรื่อยมาเรื่อยมาเรื่อย
อ่าเห็นเห็นฟีฟ่าจัดอันดับล่าสุดไทยถอยมาอีกสี่อันดับแล้วตอนนี้
ครับ <laughs> ครับ
อาเซียนเนี่ยเป็นรองฟิลิปปินส์แล้วฟิลิปปินส์ขยับขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนแล้ว
ฟิลิปปินส์เนี่ยแต่ไม่เก่งบอลนะแต่เขาเก่งบาส
อ่า เออนั่นน่ะสิแต่ว่าอันดับ
เออ
ranking ล่าสุดเนี่ยสูงกว่าไทยนะอันดับหนึ่งของอาเซียนนะตอนเนี้ย
เออ นี่ไง
เออ
ผมในใจผมลึกๆนะไม่ใช่จะไปว่าอะไรท่านมากมายผมไม่อยากให้เที่ยวนี้ท่านลงสมัครด้วยซ้ำขอบาย
ครับ อืมอืมอืม
ขอพิจารณาตัวเอง
เออ
ขอคนที่มีเอ่ออะไร
เออ
vision อะไรที่เหนือกว่าผมเลยเข้ามาทำดู
อ่าอ่า
ไอ้อย่างเงี้ย
ครับแต่ดูแล้วสงสัยจะยากอะเพราะว่าเลือกไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้รอลุ้นกกทอย่างเดียวแล้ว
และในส่วนหนึ่ง <laughs> เข้าใจ คุณประจักษ์มันไม่เหมือนอย่างต่างประเทศเขาละ
อืม ครับ อืม
ไม่เหมือนอย่างต่างประเทศแล้วพูดพูดถึงกรณีทีมชาติเนี่ย
ครับ อืม
ทั้งทั่วโลกในประเทศไม่มีใครไม่อยากจะติดทีมชาติคุณประจักษ์
ใช่ใช่
มันเป็นสถิติชื่อเสียงวงตระกูลและบันทึกในทีมชาติ
เออ ใช่ โอ้ยเขาถือว่าเป็นเป็นเป็นอ่าการได้หน้าได้ตาเป็นเป็นเกียรติเกียรติต่อวงตระกูลเลยล่ะเออ
ทุกทุกถูกต้องครับ อ่าไปไปดูแลมพาร์ดที่ของอังกฤษเนี่ยเป็นสถิติเนี่ยติดทีมชาติเป็นร้อยครั้งเนี่ยโอ้โห
อืม อืมอืม
แต่ของไทยเขาใครอยากไปครับ
ครับ
อ่า
อืม
ไปเล่นทีมชาติแล้วได้อะไรเจ็บเพอๆกลับมามีใครไปเยี่ยมเลยเงี้ย
เออนั่นน่ะสินั่นน่ะสินะอ่ะ
อ่า ครับผมมันจึงต้อง
ครับเอาละเอาละขอบพระคุณครับคุณโตครับ
เอาครับโอเคครับให้คุณประจักษ์สุขภาพแข็งแรง
ครับสวัสดีครับอ้าวในมุมของคุณโตก็มีอะไรที่น่าสนใจเยอะเลยนะครับอ้าวขอสายสุดท้ายนะครับหกสามหนึ่งหกครับหกสามหนึ่งหกครับพูดได้สามสิบวินะครับหกสามหนึ่งหกสวัสดีครับ ครับ คุยกับผมทางโทรศัพท์นะครับเดินออกมาจากห้องนะฮะเดินออกมาจากห้องนะครับ
ครับผมคนสุราษฎร์ครับอาจารย์
ครับใคร ใครครับ
คนคนสุราษฎร์ครับอาจารย์
อ๋อคนสุราษฎร์อ่าเอาคนสุราษฎร์เป็นไงมั่งเอาให้เวลาสามสิบนาทีแล้วกัน
ครับผมครับครับขอบคุณมากครับอาจารย์
บิ๊ก บิ๊กบังยีเนี่ยควรจะอยู่ต่อไหมหรือควรจะเปิดให้คนอื่นได้แล้ว
ผมผมว่าถ้าแก ทำไม่ได้ก็น่าจะให้คนอื่นลองทำดูครับอาจารย์
อ๋อน่าใช่คนอื่นทำดู
ครับครับเพราะไม่ไม่ ไม่น่าจะหวงเก้าอี้ไว้ทำไมครับ
อ๋อไม่รู้สิเขาอยู่มาสามสมัยแล้วแหมเขายังไม่หลีกทางเลยนะก็ยังพยายามรักษาเก้าอี้อยู่เนี่ย
ไม่ไม่ กี่กี่สมัยกี่สมัยก็ไม่มีความสำคัญหรอกครับถ้าว่าทำงานไม่ได้เพราะว่ายังยังล่าหลังไปเรื่อยครับ
อ๋อ ครับครับเพราะฉะนั้นควรจะเปลี่ยนใช่ไหมควรจะให้คนอื่นมาทำหน้าที่แทน
เอาเอาไป ครับเอา คือเอาเป็นว่าอย่างนี้ครับอาจารย์อีกสองปีอีกเนี่ยซีเกมเนี่ยสมมติว่าแก
ครับ อืม
แกผ่านได้เนี่ยก็ก็ ต้องพิสูจน์นะครับ
อ่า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 
ใช่ไหมครับ
ครับครับเอาเอาละคุณคุณสุราชพอดีมันเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะมีรายการใหม่เราไม่อยากจะล่วงเวลาเขานะ
ก็ก็ ก็ก็
วันหลังเราคุยกันใหม่นะ
ก็ฝาก
ครับ
พอครับฝากนิดนึงครับอาจารย์ก็ก็ก็ฝากนิดนึงว่า
ครับเชิญเชิญ ครับ
ว่าถ้าถ้ารอบนี้แกทำได้ก็ถือว่าก็เก่งนะครับแต่ผมว่าน่าจะไม่ผ่านรอบแรกครับอาจารย์
อ่าอ่าไม่ได้จะผ่านรอบแรกนะอ้าวอ้าว
สำหรับซีเกม
ก็
ครับครับขอบคุณมากครับ
โดนมาสองสมัยแล้วไงเอาละขอบพระคุณคุณสุคนสุราชนะครับขอบพระคุณนะครับ
ครับครับครับ
ครับสวัสดีครับเอาละเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายครับนี่คือชนทุกปัญหากับสามารถขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมกันแสดงความเห็นวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงที่หวังดีต่อลูกหนังหรือฟุตบอลบ้านเรานะครับผมประจักษ์ โมกษาและทีมงานสวัสดีครับ